สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามและรับชมช่อง อาจารย์สมชายมหาการุณ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันอังคาร ที่ 10 ที่ 11 กรกฎาคม 2566 เช้านี้ก่อนที่ จะออกไป ทำมาหากิน ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ต่างกัน อาจารย์ก็อยากจะคุยเรื่อง วัยรุ่นกับศตวรรษที่ 21 ว่าโลกเรามีการพัฒนาขึ้นไปถึงไหน มีการเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนบ้าง นะครับ ต้องยอมรับว่าใน ศตวรรษที่ 21 นี้ ได้เกิดหลายๆอย่าง ได้เกิดสิ่งมิติหลายๆมิติที่เกิดขึ้นกับวัยรุ่นทั่วโลก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเจเนอเรชันใหม่ เพราะฉะนั้น มิติต่างๆที่เกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่อง กับลูกหลานของพวกเราจึงมี ทุกมิติที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นสัญญาณเตือน ถึงการเปลี่ยนแปลง ที่กำลังเกิดขึ้น ในทุกมิติของสังคมตามมา ที่สำคัญก็คือ สังคมไทย เมื่อ 100 ปีที่แล้ว ก็เคยเกิด มิติหรือพลังการผลักดันสังคม ให้เคลื่อนเข้าไปสู่ยุคใหม่มาแล้ว กระแสของชาวโลก แล้วก็บวกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ สามารถที่จะใช้กับ อุปกรณ์ ได้ทุกที่ทุกเวลา ทำให้วัยรุ่น ต้องการที่จะเรียนรู้ แล้วก็ต้องการที่จะ เข้าถึง เทคโนโลยีหรือสารสนเทศสมัยใหม่นั้น ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ระบบสารสนเทศมีการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย เครื่องมือสื่อสาร ต่างๆมี เป็นวิชาทางเลือก หรือบางสาขาวิชาเป็นวิชาหลัก เช่นวิชาสื่อสารมวลชน สื่อสารมวลชน เป็นหน่วยทางหนึ่ง เป็นหน่วยงานหนึ่ง เป็นหน่วยแห่งการทางเลือกที่เกิดขึ้นที่มีบทบาทค่อนข้างสูง แล้วก็มีปริมาณที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และโดยเฉพาะในสังคมสมัยใหม่ ความก้าวหน้าทางวิทยาการของโลกทำให้ประเภทของการสื่อสารมวลชน เรื่องและภาพ แล้วก็สิ่งตีพิมพ์ต่างๆ เข้าไปสู่ในการระบบบันทึก เช่นวิทยุโทรทัศน์สื่อต่างๆ ภาพและเสียงจึงเกิดเป็นปรากฏการณ์และมีการพัฒนาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราจึงพบว่า ระบบการจัดการ ด้านช่องทางสื่อสารมวลชนเป็นการแสวงหาประโยชน์ทางธุรกิจส่วนหนึ่ง เมื่อนักธุรกิจที่เขามองเห็น ว่าสิ่งที่จะต้องทำเงินต่างๆอยู่ในระบบสื่อสารมวลชนนี้เป็นการ ทำเพื่อวางรากฐานเชิงธุรกิจได้ จึงมีเกิดแนวความคิดขึ้นมา แล้วก็ได้สร้างกระแสถึงความคิดพฤติกรรม และหลอมรวม ลักษณะของชุมชนที่หลากหลาย ให้เป็นสังคมผู้บริโภคขึ้น นะ ซึ่งนัยยะต่างๆที่ห่างไกลความเจริญที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ตอนนี้เป็นนัยยะเดียวกัน แล้วก็ คิดว่าในอนาคตเครื่องไม้เครื่องมือสื่อสารมวลชนใหม่ๆเนี่ยจะมีค่านิยมสูงขึ้นเป็นปริมาณเรื่อยๆ เพราะว่าช่วยตอบสนอง ความต้องการได้หลากหลาย รวมทั้งทันเหตุการณ์ทันเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ จึงมี ศักยภาพและมีบทบาทกับเจเนอเรชันใหม่ได้ อย่าง เห็นได้ชัดในปรากฏการณ์สมัยนี้ และโดยเฉพาะยุคศตวรรษที่ 21 นี้เป็นยุคหัวเลี้ยวหัวต่อ วัยรุ่นก็ อยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกัน ทั้งสององค์ประกอบนี้ มันจึงเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง วัยรุ่นก็ตกเป็นทาสของเหยื่อได้ง่ายๆ เหยื่อก็คือเหยื่อทางสังคม การบริโภคสื่อ สังคมที่เต็มไปด้วยวัตถุเทียม หรือวัตถุนิยม บริโภคนิยม นะครับ และเมื่อวัยรุ่น เสพนวัตกรรมใหม่ ทางเทคโนโลยีจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว วัยรุ่น ก็ตกเป็นทาสของเหยื่อสังคมได้ง่าย สังคมที่เต็มไปด้วยวัตถุนิยมบริโภคนิยมอย่างที่อาจารย์ได้พูดมา เมื่อได้เสพบ่อยๆดูบ่อยๆ เห็นบ่อยๆย่อมได้รับสิ่งที่แฝงไปด้วยระบบเทคโนโลยีโดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้น การเสพนวัตกรรมทางเทคโนโลยี จึงเป็นไปในเชิงธุรกิจมากขึ้น โดยเฉพาะบ้านเมืองที่ เจอปัญหา ในเรื่องระบบข้อมูลข่าวสารก็ ผู้ที่สนใจก็เกิด ความคิดที่จะทำธุรกิจในด้านนี้ เมื่อผ่านมาระยะหนึ่ง ก็เกิดปัญหา ปัญหาที่ตามมาก็มีความหลากหลายทางด้านกระบวนการความคิดทางด้านเชิงโครงสร้างของสังคม นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาหลักของวัยรุ่นจริงๆในยุคศตวรรษที่ 21 โดยความเห็นส่วนตัวของอาจารย์ วัยรุ่นเป็นวัยที่ ต้องใช้ระบบเทคโนโลยีและได้รับอิทธิพลจากสื่อ สื่อที่ว่านี้ก็คือสื่อสังคม มากกว่าวัยรุ่นกลุ่มอื่นๆ ส่วนหนึ่ง อาจารย์มองเห็นว่า เกิดจากธรรมชาติของวัยรุ่นที่ชอบการเรียนรู้ในสังคมใหม่ๆชอบติดกระแส ชอบติดตาม ชอบปรับ ตัว ให้เร็ว นะครับเกิดการทุ่มเท อย่างรวดเร็วอยากได้อยากเห็น กลายเป็น อาจารย์ใช้คำว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ไป เป็นส่วนหนึ่งของวัยรุ่นในสังคมยุคปัจจุบันไปก็คือโทรศัพท์ เพราะว่าในโทรศัพท์นั้น เรียกว่าเป็นสื่อสารสนเทศเป็นเทคโนโลยีที่มีบทบาท ต่อสังคม นะครับ การที่วัยรุ่นมีความผูกพันกับการใช้สื่อสังคมอย่างเข้มข้นนี้ ก็เนื่องมาจาก สื่อสังคมเป็นพื้นฐาน สำหรับการดำเนินชีวิตกิจกรรม หรือแทบจะทุกอย่างในชีวิตประจำวันของวัยรุ่นของลูกหลานของพวกเรา ทำให้วัยรุ่นได้เพิ่มเวลา ที่จะอยู่ในโลกเสมือนจริงของเขาก็คือที่จะต้องอยู่กับโทรศัพท์มากขึ้น และอยู่ในโลกสื่อออนไลน์ ที่เป็นความจริงน้อยลง จึงมีผลงานวิจัยที่สะท้อนให้เห็นว่า โลกในสังคมเสมือนจริงเนี่ยตอบสนองความต้องการ ของเด็กวัยรุ่นในสมัยนี้ และธรรมชาติของวัยรุ่นก็ ติดพันก็เรียกว่าติดพันเรียกว่าเสพสิ่งสื่อ มากขึ้น ในวัยรุ่นที่ 21 ซึ่งแตกต่างจากกลุ่มวัยรุ่นยุคอื่นๆ ในสังคมสื่อออนไลน์ก็จึงทำให้ชุมชน ในโลกเสมือนจริงนี่ขยายตัว ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจึงเกิดกลายเป็นวัฒนธรรมเป็นธรรมเนียมธรรมชาติและวัตรปฏิบัติ ที่มีลักษณะเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักทักทาย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นการโต้แย้งแสดงความ ที่มองเห็นต่างแสดงทัศนคติทางอารมณ์ แสดงอื่นๆเป็นต้น สิ่งเหล่านี้จึงเป็นฐานแห่งการนำไปสู่ปัญหาหลักในสังคม สูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ที่พูดอาจารย์พูดมาอาจจะมองไม่เห็นภาพอาจารย์จะยกตัวอย่าง ข้อที่ 1 ปัญหาของวัยรุ่นในยุคศตวรรษที่ 21 นี้คือข้อแรกเลยปัญหายาเสพติด สังคมไทยเผชิญปัญหา แพร่ระบาดของยาเสพติดและการเพิ่มขึ้นของการพนัน เป็นข่าวแทบทุกวัน โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน ในช่วง 4-5 ปีมาเนี้ย แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 เด็กและเยาวชนก็ถูกดำเนินคดี โดยสถาน พินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนมีสัดส่วนถึง 5-6% ทีเดียว จากคดีเด็กอื่นๆ นะครับ ซึ่ง ถือว่าสูงไหมถือว่าสูง นะครับ ฉบับที่ 8 ถึงที่ 9 นี่มีสัดส่วนแค่ 3-4% นะครับเป็นคดียาเสพติดอย่างต่อเนื่องประมาณ 80,000 กว่าคดีเป็นต้นเท่านี้ เรื่อยมาเรื่อยๆเราจะมองเห็นว่าในตั้งแต่ปี59 49 59 49 ถึง 53 ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในโรงเรียนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นงานของวิชาการของงานวิจัยได้สรุปเอาไว้ด้วย นะครับ จนถึงปี 53 ถึงปัจจุบันเรามองถึงความแตกต่างปัญหายาเสพติด ไม่มีทีท่าว่าจะถอยลงเลย ปัญหายาเสพติด จึงเป็นปัญหาหลักที่ ผู้มีส่วนในการบริหารจัดการบ้านเมืองน่าจะเอาใจใส่เป็นอันดับต้นๆของปัญหา นะครับฝากฝังท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ฝากฝังท่านผู้ มีหน้าที่ในการดูแลสังคม ดูแลลูกหลานของพวกเราให้ อย่างเต็มที่ ปัญหายาเสพติดเป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือปัญหาเด็กและเยาวชน เชื่อว่าความเบี่ยงเบนของเรื่องที่ได้รับความนิยมมากในวัยรุ่น ซึ่งเป็นยุคสมัยนี้เขาเรียกว่าสังคมเปิด เมื่อเปิดโอกาสให้เขาเหล่านี้ให้ลูกหลานเรากลุ่มนี้ เข้าไปสู่ความสำเร็จ ได้น้อยลง เนื่องจากยังไงครับสู่ความสำเร็จได้น้อยลงยังไงเนื่องจากสังคมทั่วไป ยอมรับ ความสำเร็จ ที่มั่งคั่งและสร้างเครือข่าย กลไกไว้ทุกทิศทางนั่นเอง วัยรุ่นเหล่านี้ตระหนักดีว่า พวกเขามีพื้นฐานและสนับสนุน น้อยลง ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จโดยที่มีเงื่อนไขนัยยะต่างๆดังนั้นเขาจึงสร้าง เขาเรียกว่าอะไรเขาจึงสร้างวัฒนธรรมกลุ่มย่อยขึ้น นะครับ มีการตั้งแก๊งมีการมั่วสุม มีหัวโจกเขาเรียกว่าหัวโจกนำทาง นะครับ เพราะในฐานเชิงประชากร เมื่อไหร่ระดับล่างของทรงระฆังนะครับมองภาพตามอาจารย์ทรงระฆังฐานข้างล่างถ้าเปรียบเสมือนกับวัยรุ่นขณะนี้ ถ้าเขามีปริมาณเพิ่มขึ้น แต่ทิศทางของเขาการเรียนรู้บทบาทใหม่ๆการให้ความรู้การบริหารจัดการคนกลุ่มนี้ หรือลูกหลานเรารุ่นนี้ไม่ดีพอ ต่อไปในอนาคตเด็กกลุ่มนี้ก็จะขยับขึ้นไปเชิงช่วงอายุของแต่ละช่วง ก็จะขึ้นไปสู่การ บริหารจัดการโครงสร้างระดับใหญ่ในอนาคต จึงเกิดปัญหาตามมา เราเห็นมิติ ในเชิงสถาปัตยกรรมทางสังคม นะครับ สถาปัตยกรรมทางสังคมทำใหญ่โตมากมายเลย เมืองหลวงอดีตเมืองหลวงใหญ่ๆ มีแต่ ซากปรักหักพัง อาจารย์กำลังจะอธิบาย เพิ่มเติมว่าในยะใดๆก็ตามถ้าเราไม่มีการบริหารจัดการ ถ้าเราไม่มีความมั่นคงในทางด้านการพัฒนาประเทศร่วมกันการพัฒนารัฐร่วมกันทุกอย่างก็จะล้มเหลวลง นะครับปัญหาวัยรุ่นเราต้องมองเห็นความสำคัญของเขาแล้วยอมรับ ยังไม่พอ เราต้องมีการเรียนรู้ร่วมกันในเชิงโครงสร้าง ขนาดใหญ่หรือระดับสูงนั่นเอง ให้อยู่ในความพอดี ให้อยู่ในตรงกลาง ให้อยู่ในสถานะที่ต่างคนต่างยอมรับได้อันนี้เป็นเชิงวิชาการ นะครับ อาจารย์ว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างยาเสพติดปัญหาเยาวชน และอะไรอีก ปัญหาของ วัยรุ่นสมัยนี้ก็คือปัญหาเพศสัมพันธ์ นะครับปัญหาเนี้ยมีมาตั้งแต่โบราณแล้ว เพราะว่า เซ็กเนี่ยเป็นความรุนแรงเราต้องยอมรับว่าเป็นความรุนแรง นะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไร ขออนุญาตทีเป็นแรงกระตุ้น อาจารย์ใช้คำว่าเป็นแรงกระตุ้น นะครับ เป็นแรงขับที่รุนแรงมากที่สุด ซึ่งเรื่องเซ็กนี้นะครับ นัก ทฤษฎีระดับโลกนะครับ ซิกมันฟอย นะครับถึงกับสร้างทฤษฎีจิตวิเคราะห์ขึ้น โดยเรื่องนี้เอง โดยเรื่องเซ็กนี่นะฮะ ว่าบอกว่ามนุษย์เนี่ยถูกขับโดยสัญชาตญาณสองชนิด คือหนึ่ง สัญชาตญาณชีวิต หรือเซ็ก นั่นเอง นะครับที่แสดงออกถึงความก้าวร้าว เปรียบเสมือนกับสัตว์หรือสัญชาตญาณแห่งความ เขาเรียกอะไร แห่งความดับ สัญชาตญาณแห่งการมีชีวิต และสัญชาตญาณแห่งการดับสองอย่างซิกมันฟรอยด์ได้กล่าวเอาไว้ ในยะนี้ก็เหมือนกัน นะครับ สังคมส่วนใหญ่ก็เกิดการยอมรับ อิทธิพล นะครับที่มีมหาศาลของเรื่องนี้ เรื่องเซ็กนี่เรื่องเพศนี่นะฮะ เพราะฉะนั้น ผลกระทบ เรื่องนี้โดยที่ขาดภาวะเกิดขาดการเรียนรู้ที่ถ่องแท้ หรือทาง หัวเลี้ยวหัวต่อที่อาจารย์ได้กล่าวไปครั้งแรกเกิดการไม่ยับยั้งชั่งใจจึงทำให้เกิด มีการ ปริมาณที่การทำแท้งมากขึ้น การติดโรค มากขึ้น นะครับและมีอีกหลายปัญหาครับมีปัญหาโสเภณีเด็ก มีปัญหาการฆ่าตัวตายของเด็ก แต่ในยะของที่อาจารย์จะพูด 4-5 ปัญหาของเยาวชนรุ่นนี้ก็คือ อาจารย์อยาก เน้นถึง เรื่องการฆ่าตัวตาย หรือการไม่ยอมรับการสอน ไม่ยอมรับการแนะนำของพ่อแม่ในยุคนี้ปัจจุบันนี้ นะครับ การฆ่าตัวตายนี้มันมีศัพท์ทางทฤษฎีเชิง เขาเรียกอะไร เชิงวิชาการเหมือนกัน นะครับ ซึ่งคำว่าการฆ่าตัวตายนี่มัน เป็นเชิงวิเคราะห์ของนักทาง ยุโรป หรือภาษาอังกฤษขออนุญาตใช้คำว่า suicide นะครับซึ่งเหล่านี้ จะมีปริมาณการฆ่าตัวตายเพิ่มมากขึ้นส่วนหนึ่งเป็นผลพวงมาจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเราต้องไม่มองข้าม และ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเทคโนโลยี ทำให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจ เอาตัวไม่รอดหรือกดภาวะการกดดันการไม่ยอมรับทางสังคม เป็นหนี้สินหาทางออกไม่ได้เป็นต้น สังคมเศรษฐกิจการเมืองยอมรับ เราต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาหนึ่ง ของการปัญหาการฆ่าตัวตาย นะครับ เกิดความอยากเกิดมีกิเลสอยากได้อยากมีต่างๆทำให้ หาทางออกไม่ได้มีปัญหาตามมามากมาย และสรรพสิ่งที่เกิดแล้วล้วนส่งเสริมความอยากส่งเสริมกิเลสตัณหา ทำให้มนุษย์ส่วนหนึ่งขาดสติปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรอง นำไปสู่ความไม่เข้าใจชีวิตที่แท้จริง จึงส่งผลให้เกิดความทุกข์ ความเศร้าโศก และท้ายที่สุดกระทำก็คือการ จบด้วยการทำลายชีวิตของตัวเอง หรือภาษาพระท่านใช้คำว่า อัตต วินิบาตกรรม อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการฆ่าตัวตายเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคน ส่วนใหญ่จะเริ่มตั้งแต่วัยรุ่นเป็นต้นไป ถ้าขาดสติ ในการพิจารณา นะครับ และเราต้องยอมรับว่าประเทศเรา เชิงวิชาการเนี่ยในเชิงวิชาการเนี่ย ปัญหาเหล่านี้มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากสิ่งที่อาจารย์พูดมา 4-5 ปัญหา และ เบื้องต้นคืออาจารย์อธิบายในยะของวัยรุ่น ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหาของวัยรุ่นก็คือปัญหาของลูกหลานเรา เราอย่าเดินหนี และเราต้องเข้าใจเขา เราต้องยอมรับว่าปัญหาเหล่านี้ คนโตอย่างกลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครองอย่าง พวกเราเป็นต้นๆเนี่ย ก็เป็นปัญหา ของสังคม เป็นปัญหาระดับชุมชน เป็นปัญหาระดับอำเภอจังหวัด เป็นปัญหาระดับประเทศ นะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ต้องเร่งแก้ไข และที่สำคัญที่สุดก็คือตัววัยรุ่นเอง นะครับ ก็ต้องให้เขาเข้าใจในบริบท เข้าใจในการเรียนรู้ เข้าใจในวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหา คือการส่งเสริม นะครับ ซึ่งอาจารย์เองก็อยากจะ ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ส่งเสริมเยาวชนกลุ่มนี้ เยาวชนลูกหลานของเรา โดยเฉพาะประเทศไทย ไม่ว่าจะภาคใดที่ใดก็ตาม ส่งเสริมด้านหลักธรรม นะครับ หลักธรรมในยะต่างๆ เชิงโครงสร้าง ทุกที่ทุกศาสนาเอาหลักธรรมมา ประยุกต์ใช้ เพื่อให้เกิดความสันติสุขขึ้นในสังคม แต่ถ้าถามใจอาจารย์ อาจารย์เป็นพุทธศาสนิกชนก็คือหลักอริยสัจ 4 นำมา อธิบายความ นำมาให้เข้าใจ ให้ลูกหลานพวกเรากลุ่มเราเยาวชนซึ่งเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ได้เข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจในบทเรียน ต้องเข้าใจในเชิงพฤติกรรม ต้องเข้าใจในการหลักดำเนินชีวิตอย่างนี้เป็นต้น นะครับที่จะมาช่วยสร้าง ความสงบความสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคมวัยรุ่นโดยเฉพาะสังคมบ้านเราคือสังคมไทยให้เกิดความอยู่ดีมีสุขได้ วันนี้ ที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลก็สรุปใจความได้ว่าปัญหาของวัยรุ่น ปัญหาของลูกหลานก็คือปัญหาเราลูกหลานเรามีปัญหา ผู้เป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นผู้ปกครองก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยปละละเลยเขา ต้องให้เกิด การเรียนรู้ร่วมกันในเชิงพฤติกรรมและปรับตัวเข้าหากันเพื่อ รับกับเทคโนโลยีที่จะตามมา รับกับ สื่อสารสนเทศที่จะตามเข้ามาเพื่อการพัฒนาประเทศ แล้วก็แยกออกคำว่าธุรกิจ กับความเป็นจริง ให้เห็นและชี้ให้เห็นว่านี่คือปัญหานี่คือทางออกของปัญหา นี่คือเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นของลูกหลานเรา ต้องชี้ให้เขาเห็น แล้วก็ปรับตัวเข้าหากัน เพื่อการพัฒนา เพื่อการเรียนรู้ร่วมกันร่วมคิดร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบและร่วมรับผลประโยชน์ร่วมกันกับลูกหลานและผู้ปกครอง แค่นี้สังคมเราก็น่าจะมีทางออกที่เป็นรูปธรรมแต่หาก ปล่อยปละละเลยไม่เห็นความสำคัญไม่ให้เกิดการเรียนรู้และที่สำคัญก็คือ ในเชิงโครงสร้างใดๆก็ตามไม่มีการปรับประยุกต์ต่างคนต่างวิ่งหนีต่างคนต่างเห็นประโยชน์ของพวกพ้อง ลูกหลานเราจะลำบาก อาจารย์อยากจะฝากถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาประเทศ ได้ให้ ความสำคัญกับลูกหลานเรา ให้มีการเรียนรู้ที่ถูกที่ควร ให้มีการเรียนรู้ในเรื่องของเชิงทฤษฎี และก็ไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตจริง เช้านี้อาจารย์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้โอกาสหน้าเจอกัน วันนี้ ขอให้ทุกท่านได้ทำงานได้ประสบความสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดี เพื่อดูแลครอบครัว ดูแลสังคมร่วมกันทั้งสังคมส่วนย่อยและสังคมส่วนใหญ่ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขทุกทุกคน สวัสดีครับ